พระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยและนวัตกรรม พุทธศักราช 2564 เรียกสั้นๆว่า TRIUP Act เวลาที่เราจะเอาไปใช้ประโยชน์ เรามักจะเจอกับการที่สิทธิ์ความเป็นเจ้าของมันพรุงพรัง TRIUP Act นะคะมีชื่อภาษาไทยเต็มๆนะคะว่าพระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยและนวัตกรรม พุทธศักราช 2564 เรียกสั้นๆว่า TRIUP Act นะคะปกติอะค่ะเวลาผลงานวิจัยที่เกิดจากการรับทุนจากหน่วยงานภาครัฐสนับสนุนใช่ไหมคะมันจะมีสิทธิ์ร่วมนะคะในเรื่องของตัวผลงานวิจัย หรือว่าถ้ามันเป็นทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยก็จะเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกันในทรัพย์สินทางปัญญานะคะแต่ว่า TRIUP Act เนี้ยค่ะผลงานวิจัยหรือทรัพย์สินทางปัญญาที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นของผู้รับทุนในที่นี้ก็คือมหาวิทยาลัยนะคะก็จะไม่จำเป็นที่จะต้องมีชื่อผู้ให้ทุนร่วมเป็นเจ้าของร่วมด้วยสำหรับการนำไปใช้ประโยชน์นะคะมหาวิทยาลัยสามารถทำได้เองโดยไม่ต้องขอความยินยอมจากผู้ให้ทุนแต่จะต้องทำหนังสือแจ้งผู้ให้ทุนด้วยทุกครั้งว่ามีการนำผลงานวิจัยและนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ด้วยนะคะและที่สำคัญคือรายได้นะคะที่เกิดจากการเอาไปใช้ประโยชน์เนี่ยก็จะกลับคืนสู่มหาวิทยาลัยโดยที่ไม่ต้องเอาไปแบ่งผู้ให้ทุนเช่นเดียวกันค่ะ สิทธิความเป็นเจ้าของผลงานวิจัยก่อนที่ TRIUP Act จะใช้นะคะก็จะอยู่ที่ผู้รับทุนและผู้ให้ทุนร่วมกันนั่นก็คือผู้ให้ทุนกับมหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะจริงๆแล้วตัวนักวิจัยท่านเองเนี่ยในฐานะที่เป็นบุคลากรนะคะของมหาวิทยาลัยก็จะยังไม่ได้มีสิทธิ์ความเป็นเจ้าของร่วมกันตรงนี้นะคะแต่ว่าอาจารย์เองก็มีสิทธิ์ในฐานะเป็นนักวิจัยนะคะคือถ้าเป็นทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยอาจารย์เองก็มีสิทธิ์ในฐานะที่เป็นผู้ประดิษฐ์นะคะก็จะมีสิทธิ์ต่างๆอย่างเช่นได้รับค่าตอบแทนเวลาการเอาไปใช้ประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้มันก็จะทำให้ เวลาเราที่มีกิจกรรมในการใช้ประโยชน์หรือเอาไปวิจัยต่อนะคะมันก็สะดวกมากขึ้นไม่ต้องไปขอเจ้าของร่วมเดิมก็คือผู้ให้ทุนร่วมนะคะ ถ้าเรามองในตัวของสิทธิ์ในผลงานวิจัยนะคะจริงๆข้อจำกัดมันมีตั้งแต่ข้อจำกัดในเรื่องของ Technology เองนะคะข้อจำกัดในเรื่องของการพัฒนา product หลายๆอย่างนะคะแต่ว่าภายใต้ TRIUP Act เนี้ยข้อจำกัดคือเวลาที่จะเอาผลงานวิจัยไปต่อยอดเรามักจะเจอกับการที่สิทธิ์ความเป็นเจ้าของมันพรุงพรังอย่างเช่นเอาไปร่วมกับเอกชนเอกชนก็จะมองแล้วว่าสิทธิ์ที่คุณทำมาสมมติทำมา 2-3 เฟสนะคะมีผู้ให้ทุน 4 รายอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะอีรุงตุงนางนะคะอยู่ในผลงานวิจัยตัวล่าสุดแล้วเวลาไปทำกับเอกชนคำถามที่เขาตั้งขึ้นทำไมมีสิทธิ์ร่วมเยอะจังและเขาจะมั่นใจได้อย่างไรว่าเวลาที่ทำกับเขาแล้วเนี่ยผลงานวิจัยเนี่ยในที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะมีสิทธิ์ร่วมด้วยไหมเขาจะทำอะไรได้บ้างอันนี้ก็จะช่วยปลดล็อกตรงนี้ค่ะ ก็เวลาที่จะเซ็นสัญญารับทุนนะคะภายใต้ TRIUP Act เนี่ยสิ่งแรกที่จะต้องดูก่อนเลยนะคะก็คือในข้อสัญญารับทุนนั้นเนี่ยกำหนดให้สิทธิ์นะคะในผลงานวิจัยและนวัตกรรมเป็นของผู้รับทุนก็คือมหาวิทยาลัยหรือไม่นะคะส่วนในกรณีที่มีผู้ให้ทุนร่วมนะคะเป็นเอกชนเนี่ยในสัญญาให้ทุนเนี่ยค่ะก็จะกำหนดว่าเอกชนคนนั้นนะคะก็จะเป็นผู้ให้ทุนร่วมเขาจะกำหนดสิทธิความเป็นเจ้าของนะคะในเรื่องของผลงานวิจัยและนวัตกรรมเนี่ยให้เป็นไปตามตกลงกันระหว่างผู้รับทุนคือมหาวิทยาลัยกับผู้ให้ทุนร่วมคือเอกชนอันนี้คือเป็น ตัวคีย์หลักนะคะในเรื่องสิทธิความเป็นเจ้าของที่ต้องดูก่อนที่จะลงนามในสัญญารับทุนค่ะ